เปลือกเขาลอกออก
ว่าไง เครื่อง
ไม่ได้
วัดน่ะเต็มเป๊ะเต็มเป๊ะเลยขาวสุดบุญแล้ว
ร้านล้อมกับเซนน่ะเนี่ยตั้งเป็นแถวเลยนะ
โหหน่วยงาน ทีมงานจัดเต็มเลยวันนี้ จัดเต็มมากๆเลย
ดูสูตรผสมเลย
เอาลำน้ำลงเลยเนาะ
รอน้ำก่อนรอน้ำก่อน
เอาอีกแล้วนะคะ
ดูเพื่อจะจัดแล้วน่าดีดีจ้ะ
อ๋อจะสูงไปเอ้
เดี๋ยวรอเพี้ยนหายก็หน่อยก็คือ
นี่
นี่50 โลมั้ง
50 โลมาแล้ววันนี้แล้ว
50 โลค่ะ
ไม่ลงไม่นะจ้างไปตัดกันนะ
ได้ยินข่าวว่าได้ มาสองตัว
สวัสดีนะคะ พี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทอีกแล้วพี่น้องนะคะ กับสาร ปรับปรุงดินนะคะ ตาดวงแก้วของเรานะคะ วันนี้นะคะมาทำการถ่ายทำนะคะ การใช้สารปรับปรุงดินให้พี่น้องชาวเกษตร บ้านวังเบอะนะคะ แถวแม่แปงนะคะ นำทีมนะคะทีมงานเดิมๆของเรานะคะ พี่อดุลมูลมณีนะคะ แล้วก็ทีมงานดวงแก้วจากบริษัทนะคะ แล้วก็พี่คนเดินดินนะคะ พี่เซิร์ชนะคะ
ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
นี่นะคะ ต้นนี้คือยางไตนึ่งที่เราจะมาทำการทดลองนะคะ แปลงนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ การรดน้ำอาจจะลดไม่เยอะนะคะ
น้ำเท่าไหร่ตอนไม่จ๋านะ เอาแก่งไปตั้ง
ลงคลิปนั่นนะ
น้ำใส่ยาง
ดูสภาพ เราจะมาดูสภาพต้นยางนะคะ ว่าเขาต้องการปุ๋ยขนาดไหนนะคะ แล้วก็เสื่อมสภาพลงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวยายเตยจะซูมเข้าไปใกล้ ๆ กับต้นยางนะคะว่า เพื่อนๆคงจะรู้นะคะ ว่าต้นยางของเราเวลาต้องการปุ๋ยสีต้นยางเราจะออกมา
วันแรกมันจะไหล
แบบไหนนะคะ
มันต้องสับนะวันมันก็ยัง
ไม่ได้แต่อันนี้มันก็
ทั่วไปนะ
นี่คือว่าเขาไหล
แล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาเราใช้สารตัวนี้นะคะ เวลาเราขุดทำยางไตนึ่งไม่ต้องกลัวว่ารากยางเขาขาด
มากกว่าเก่านะ
แล้วเขาจะไม่งอกมาใหม่นะคะ
เหมือนตอนที่เราไปถามลุงเสิร์ชละลุงเสิร์ชไปดูนั่นนะ
ที่มันเราวิ่งปิดน้ำกันนะ
แต่ว่าเขาเนี่ยละ7 วันมาถึงพระโซ่เลยมันไปบ่ได้อะแต่เหมือนเขายังเปิดใหม่นะกะ มันก็
น้ำยังออกมา
เอา
นี่ค่ะพอเราขุดเสร็จนะคะเราก็ทำการหว่าน
เนี่ยเพราะต้นที่บอก
สารปรับปรุงดินตัวนี้ประมาณสัก พี่ประมาณสักกิโลนะ8 กิโลนะคะ ต่อต้น เฉพาะต้นยางไตนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ทำ8 กิโลนะคะ ต่อต้น อันนี้ขั้นตอนแรกที่เราทำนะคะ
เขาล็อกนั่นนึ่งอย่างนัก ต้นเป็น
ไม่มันโดนลมไง
นี่ทีมงานเรานะคะเบาออนคนโก้นะคะ จัดเต็มเลยวันนี้
อย่างที่มันอู้โฆษณา
เอาติ๊กติ๊กเนี่ย
แต่นี่เขาไม่ใส่ ระหว่างอาบกับกินมันคือว่ากินมันจะดีกว่าอาบ
ต้องหลักก่อน
ทีมงานของเรามาเองนะคะ มาทำให้ชาวเกษตรกรของเรานะคะ DK Organic นะคะดวงแก้วสัญจร ไปทุกพื้นที่ติดตามทุกพืชผลนะคะ ที่เราไปทำการทดลอง เราจะไม่ทิ้งขว้าง สำหรับชาวเกษตรกรที่ ทำการทดลองนะคะ แล้วเดี๋ยวยายเตือจะพาเพื่อนๆนะคะมาชม ตัวน้ำนะคะสำหรับสารปรับปรุงดินตัวนี้นะคะนีโอนะคะดวงแก้วนีโอ
ซีซีกัน5 ลิตร
ครับผมนี่ตัวนี้เปิดแล้วเอาตัวนี้ยังไม่เปิด
หนึ่งฝานะต่อหนึ่งเปื้อนะลุง
ถ้าหนึ่งฝาหนึ่งเปิด
หนึ่งฝาต่อ16 ลิตรเนี่ยหนึ่งฝาหนึ่งฝา
เข้ามา
ต่อน้ำ
ต่อน้ำหนึ่งเปื้อเนี่ย
หนึ่งเปื้อ
ใส่แล้วเนาะ
ใส่ไปเลยเดี๋ยวน้ำมาเติมอย่างเดียวใส่ไปเลย
เนี่ยหนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งถังเปื้อเนี่ยถังนี้มี16 ลิตรเปิดได้ครับ
รอน้ำอย่างเดียว
นั่นรู้สิเปิดท่านก็ได้ด้วย
16 ลิตร
นี่ในขี้ฝาเนี่ยขวดนี้
ขวด
100 ซีซี
100 ซีซี
100 ซีซี
ขออนุญาตเอาเข้ากล้องทุกคนเลยนะคะ
200 ลิตรก็ได้2ถัง
เข้าไปดูตัวเองได้เด้อใครกัน
นี่ราคา นี่ราคาตามนั่นน่ะสลากนั่นน่ะ
450 บาท
450
มันจะแรง
นี่นะ
ครับผมได้
ยาแรง
ใส่น้อยงาม
แต่มันกินได้นะครับยา
ถัง200 ลิตรเราใส่เท่าไหร่
วิทยากรจะกิน
เปิดฝาครับ
อาจารย์กินได้ไหมยานี่กินได้เห็นไหม
ไม่เป็นไรนะพี่คนบางคนมันจะแพ้ต้องพิษดัง
ก็พบแต่เดียวขาสั้นมันซ้ำ
มาแล้วทีมงานเรานะคะจัดเต็มเอามาเลยเจ้าของสวนก็ใจดีใจดีนะ
เพื่อบ้าน อันนี้ก็
น้ำก็อยู่ใกล้โอ้โห วันนี้นะคะสุดยอดเลย
บ่เจ้าก็จ้างเขาไปในบ้านก็ได้ก็บ่เป็นหยัง
น้ำ นะคะมาดูนะคะกัน เราจะทำการดูดน้ำขึ้นมาใส่นะคะ สารตัวนี้ให้มันละลาย
นี่คือการรักษา เราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่ายางพาราหน้าตายคือยางที่มันป่วย เราต้องเข้าใจว่ามันป่วย เรามาทำการรักษา
ยายัง ตา อย่างกับตาที่สี
ครั้งแรก
ต้นไม่ซ้ำทั้งหมดเนี่ย
ครั้งแรกที่เราทำนะคะน้ำยางก็จะออกประมาณนี้เด้อ
ทั้งลูกที่มันก็ปอด
<laughs> เราก็ได้ทำการนะคะ สูบน้ำขึ้นมาจากสระเพื่อที่จะเอามาลด ปุ๋ยเม็ดของเรานะคะ สารปรับปรุงดินของเราตัวนี้นะคะละลายลงนะคะ นะคะ น้ำขึ้นมาแล้วนะคะเราจะลดให้ชุ่ม นะตอนนี้นะคะ
เอาน้ำรองไหมเข็ม ใช้หมดไหม
ไม่ต้อง พี่ดุล
ไม่ต้องเหรอ
นะคะ เราก็จะละลายให้มัน จะใส่น้ำให้มันละลายนะคะสำหรับสารปรับปรุงเม็ดตัวนี้นะคะ ให้ละลายเร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้ยางเรานะคะ ดื่มกิน เดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นกันนะคะ ว่าต้นนี้นะคะ สภาพแบบนี้มันจะออก ดีขนาดไหนนะคะถ้าได้ดื่มกิน สารปรับปรุงดินตัวนี้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ทีมงานนะคะเพื่อนๆชาวบ้านชาวเกษตรกรของเราเข้ามาดูนะคะ ผลการทดลองนี้นะคะ
แรกเนาะครับดวงแก้วนีโอโดยใช้อัตราส่วน1 ซีซีต่อน้ำ5 ลิตร ใส่ในถังนี้ขณะนี้ถังนี้มีน้ำแล้วใช่ปะหรือยังไม่มี
ยังไม่มี
ยัง
ยังไม่มีคืออัตราส่วนสำหรับยางพารา1 ซีซีต่อน้ำ5 ลิตรพยายามฉีดพ่นทางใบให้ได้ก็ไม่สูงเท่าไหร่ บริเวณพื้นนี้ก็ไม่สูงเท่าไหร่ถ้าเป็นหัวฉีดอีกแบบหนึ่งมันจะถึงทันทีเนาะครับถ้าเป็นหัวฉีดแบบเครื่องสตาร์ทอัตราส่วนคือ1 ซีซีต่อน้ำ5 ลิตรพืชยืนต้นไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังอ้อยทุเรียนมังคุดละมุดลำไย
คุณได้หมดอีกนี่เนาะ
คือ
ได้หมด
ทุกใจได้หมดยานี่นะ
ครับผมใช้ได้หมด กินได้ด้วย ถ้าผมตายผมตายแล้ว
หนัง
แซ่บเฉย
แซ่บเฉยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพืชผักสวนครัวพวกถั่วลิสงพวกถั่วฝักยาวแตงอะไรพวกนี้คือ1 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ
เข้มข้น
ใช้น้อยดีใช้มากตาย
<laughs> เขาเขียนที่ฮั่นนะกาเออเขาเขียนที่ฮั่นแล้วกา
ไม่มีเฉา ไม่มีเฉาครับตายเลย
บัวชัวเมื่อกี้อ่านที่บัวชัวนะคะ
นั่นแหละครับมา
บัวคายาหรือกันนะ
นี่ใส่5 ลิตร
มันออกเปรี้ยว
นะคะพี่อดุลมูลมณีก็ได้ทำการนะคะ เอา สาร น้ำนะคะ ลง เพื่อที่ผสมฉีดกับต้นนะคะ ทางที่ดีให้ถูกใบนะคะห้าใบถึง6-7 ใบนะคะให้ถูกนะคะ
เดี๋ยวผมไปยังผม
ให้ได้ถูกสักนิดก็ยังดีถ้าเราไม่ถึงนะคะ
พยายามยิงขึ้นไปก่อนนะ
เพราะว่าเขาจะไปทำการเปิดปากใบนะคะ เดี๋ยวเจจะพาไปชมนะคะ ที่ คุณอดุลมูลมณีเขา
ต้นสูงๆมันใกล้ถูกกว่าเนาะ
ฉีดนะคะ
ไปการยาวๆกัน
นะคะ
ออกก็ดีหอดูหน่อย
ออกดีออก
ถึงแค่นั้นก็ดีนะ
ได้ผล
ไปไหน หัวนี่ก็น่ะ
นั่นนะคะเราต้องการให้ถูก
ยังไม่ใจ
ที่ใบนะคะพ่นให้ถูกใบเป็นดีที่สุดนะคะถ้าเราไม่ถึงเปลี่ยนหัวฉีดนะคะ ถ้าไม่ถึงแท้ๆเลยนะคะก็ลำต้นนะคะจัดไปนะคะ ฉีดได้ทั่วนะคะสำหรับตัวยานี้นะคะน้ำ ดวงแก้วนะคะนีโนนะคะ ชนิดน้ำนะคะ
เดี๋ยว ฉีดใส่ต้นนี้ด้วยพี่เอาต้นนี้ด้วย
สอง ให้มันได้ของแถม
มันได้ของแถม ต้นนี้เคยออกน้อยก็
นะคะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
จะออกเยอะ
ฉีดส้ม
มันไม่ใช่สารเคมีนะคะไม่ต้องปิดจมูกอะไรทั้งนั้นนะคะ ถูกได้นะคะแต่ถ้าให้ดีนะคะป้องกันไว้ก็ดีนะคะบางคนก็เราไม่รู้นะคะ
ที่เหลืออยู่ต้นไปแล้วเนาะ
นะคะนะส่วนแปลงนี้ที่เราทำนะคะ
ต้นที่บอกออกก็ได้
วางไว้ก่อนก็ได้ พี่รุ่นวางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเหลือไปพ่นต้นนู้นด้วย
ต้นจีมันบอกออก
ก็ยัง
นี่นะคะเจ้าของแปลงยืนยันนะคะเจ้าของแปลงนี้
เพราะแถวโอดิเลยผมกลาง
นะ
เนี่ย เนาะ
ดังเนี่ยเนาะ
เพราะผมเป็นกรรมการเครือข่ายของกยทของ
นะคะ มีการจะรับรองนะคะถ้าต้นนี้ออกนะคะท่านก็จะรับรองให้ด้วยนะคะ
ถ้าปากเล่งมันกินบ่ได้แค่ปากขวดบ่ตายเลย
ดูทีมงานเราค่ะจัดเต็มมากเลย
ปกติ แต่นี่มันเป็น มันอยู่ข้างบน
นะคะ นี่นะคะต้นธรรมดาเราก็ไม่ต้องไปทำให้ขุดรากขุดโคนนะคะหว่านธรรมดาของเรานี่นะ มีเครื่องก็ใส่เครื่องพ่นเลยนะคะ
แต่ว่า อันนี้ มันละลายหมดแล้ว
พี่
นี่ละลายหมดแล้วถ้าเป็นสารถ้าเป็นปุ๋ยยี่ห้ออื่นนะไหลลงเขาหมด
ยางเราตายนึ่งคือยางป่วย ดูสภาพต้นนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว เอาแล้วเป็นกรดเป็นด่างของดินของมันอีกสักครู่มันก็จะ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆขณะนี้มันกำลังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ใช้ข้างแรกมันจะได้
แต่แรกก็ได้พูด
มันก็จะค่อยๆขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆเราใจเย็นๆนิดนึง
อันนี้ประมาณ เดี๋ยวหลังสั้น
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักครู่
วาง วาง วาง
นี่ครับ
ถ้าว่าบ่ออกไง
สงเขาไป
มันโดนล้มไง อย่างที่เห็นด้วยกันเนาะครับคือเราบอกไว้ก่อนว่าสารปรับปรุงดินผมขอพูดในฐานะว่าเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดของบริษัท DK Organic ที่เรานำผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินตาดวงแก้วมาให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ได้ทดลองใช้ดู คือตัวนี้สารปรับปรุงดินตาดวงแก้วไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าไม่ใช่ปุ๋ยท่านจะเรียกปุ๋ยก็เรียกได้แต่ว่าพวกผมเรียกไม่ได้คือสารปรับปรุงดินเขาเรียกว่าสารปรับปรุงดินอยู่ในนี้มีธาตุอาหารต่างๆ เหมือนกับปุ๋ยทั่วไปและที่สำคัญที่สุด มีสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า40ชนิดอยู่ในเนี้ย ที่มีอะไรอะไรที่อยู่ในดวงแก้วเนี่ยที่ทางปากที่ออกสื่อที่พวกผมไม่สามารถคุยให้ฟังได้ อยู่ในเนี้ยหน้าที่หลักของมัน50กิโล30กิโลหนึ่งมันจะเป็นอาหารของดิน
อืม
อาหารของดินมันทำหน้าที่อะไรหนึ่งช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินอย่างเมื่อกี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นั้นจากความเป็นด่างมันก็จะปรับขึ้นมาจากความเป็นกรดเป็นด่างมันก็จะปรับขึ้นมาค่าเสมอเพื่อให้พื้นดินของเราเจริญเติบโตพื้นดินเราเนี่ยร่วนซุยเมื่อร่วนซุยแล้ว รากพืชก็ไปหากินได้และ อันที่สองมันจะไปกำจัดเชื้อราที่อยู่ในดิน หลายๆท่านทำไมว่าตัวอื่นมันทำไม่ออกยางพาราตัวนี้มันทำไมทำออก ก็คือว่าอยู่ในเนี้ยมันมีสารชนิดหนึ่ง ซึ่ง บรรจุอยู่ในเมล็ดมันเนี้ยอยู่ในเม็ดปุ๋ยนะอยู่ในเม็ดสารปรับปรุงดินเนี้ยมันจะไปกำจัดเชื้อราที่อยู่ในดินและกำจัดเชื้อราที่อยู่ในท่อนยางส่วนมากปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยบางทีก็ดินเป็นกรดดินเป็นด่างใช้น้ำกรด
อืม
จะเจอปัญหาแบบนี้แล้วเขาดินบริเวณเราเนี่ยก็จะเป็นกรด
อืม
เป็นกรดแล้วทำให้ยาง หน้ายางนี้มันตายแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือยาป้าย นะครับยาป้ายหลายๆอย่างก็เหมือนอย่างทีมงานเราพูดระหว่างคุณอาบกับคุณกินเนี่ยอันไหนจะมีประโยชน์มากกว่ากัน มันก็คือกินเราจึงเอาอาหารทางดินเนี่ยมาให้มัน แล้ว 2 3คือประโยชน์ของมันช่วยกำจัดเมล็ดวัชพืชย่อยสลายสมมุติว่าเราหว่านไว้อย่างนี้ อย่างบนดินพื้นเนี้ยเราหว่านทิ้งไว้อย่างเงี้ย ไม่นานครับพวกนี้มันก็จะย่อยสลายลงไปเองมันมี หัวเชื้อตัวหนึ่งที่สามารถ ย่อยสลายเศษวัชพืชต่างๆได้ ถ้าเราเอาไปคลุกเคล้ากับข้าวนะพ่อสมมุติว่าเราจะหว่านข้าวนี้นะ
ครับ
เราไปคลุกเคล้ากับข้าวไปหว่านข้าวไม่งอกนะ ข้าวไม่งอกนะครับ
มาถึงเม็ดข้าวไหม
เม็ดข้าวไม่งอกนะ ถ้า100 เม็ดจะงอกอยู่ประมาณ40 เม็ด เพราะมันมีสารตัวหนึ่งที่ไปทำการปิดปากใบของเมล็ดพืช
อื
มันจึงได้ใช้กับว่า เราหว่านลงไปตามแปลงสวนแปลงไร่แปลงอ้อยแปลงไร่เราเนี่ยมันจะไปปิดปากใบของเมล็ดวัชพืชไม่ว่าจะเป็นเมล็ดหญ้าเม็ดอะไรเนี่ยคือไม่ให้มันเกิดให้มันช้าให้มันล้างตัวก่อนให้ข้าวให้พืชเราขึ้นไปก่อนมึงจะขึ้นมาทีหลังก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งอีก คราวนี้หลังจากนั้น อีก20 กิโล คือพืชสำหรับพืชอยู่ในตัวเนี้ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งซึ่งสกัดจากธรรมชาติมันจะไปทำลายโครงข่ายเคมีในพื้นดินเราเนี่ยถ้าเรามีกล้องจุลทรรศน์มาส่องดูมันจะเป็นคล้ายๆรังผึ้งเนี่ยพ่อคล้ายๆรังผึ้งเนี่ยกักเก็บกักเก็บจุลินทรีย์อินทรีย์ต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ของพืชเนี่ยไม่ให้มันไปได้ เป็นตาข่ายไว้เลยในตัวเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าสารตัวหนึ่งที่ไปทำลายระบบโครงสร้างเคมี ทำลายระบบโครงสร้างเคมีเพื่อให้โครงสร้างเคมีเนี่ยแตกสลายออกมันก็จะทำให้ดินร่วนซุย แล้วธาตุอาหารต่างๆมันก็จะไหลไปได้รากพืชก็สามารถกินไปได้ไม่ยากครับตัวนี้คือถ้าเราเข้าใจมัน อย่างยางพาราเนี่ย เราเอาเขาออกมาจากป่ายางพาราสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนี่ยคือเขาอยู่ในป่าอยู่ในภูเขาเราเข้าไปเจอมัน เราเข้าไปเจอมัน แล้ว เนี่ยอย่างหลงป่าไปอยากเข้าป่าไปอย่างเนี้ยโอ้ยมีน้ำยางเราก็มาจุดไฟจุดไฟนี่จุดไฟดีมากเลยใช่ไหมพ่อนั่นเลย นี่แหละจุดไฟดีมากเลยเขาก็เลยว่าเราก็ดึงออกจากป่ามาปลูกที่บ้านความตั้งใจของเขาทีแรกไม่ได้เอามาใช้พวกนี้นะ เขาเอามาทำขี้ไส้ ไฟเราเนี่ยก่อไฟเราเนี่ยแต่นานเข้านวัตกรรมใหม่ๆของเทคโนโลยีก็เริ่มจะ ให้เราเอามาทำยางรถยนต์อย่างนั้นเราจึงไปดึงเขาออกมาจากป่าธรรมชาติของยางพาราจะไม่ชอบเคมี จะชอบอินทรีย์ นี่ครับนี่คือหลักการของมันเลยสำหรับตัวนี้ แล้วครับสองอยู่ในตัวนี้มันจะไปเร่ง การเติบโตของพืช ทุกส่วนของพืชสมมุติว่าใช้ตัวนี้ไปแล้ว หลังจากนั้นเรามาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงของพืชรากพืชจะงอกเร็วไหมรากพืชจะยาวไหม นั่นแหละครับคือตัวนี้คืออาหารของเขาอาหารของดิน30 กิโลคืออาหารของดินอีก20 กิโลคืออาหารของพืช ตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ดวงแก้วนีโอเนี่ยคืออะไรดวงแก้วนีโอคือนวัตกรรมใหม่ของวงการเกษตรไทยขวดเล็กๆแค่นี้100 ซีซีฉีดพืชยืนต้นไม่ว่าจะเป็นยางพาราอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังคือได้20 ไร่ แต่ถ้าพืชผักสวนครัวได้40 ไร่ ถ้าไม้ประดับไม้ประดับกล้วยไม้อะไรพวกนี้พลูด่างอะไรพวกนี้1 ซีซีต่อน้ำ15 ลิตร ใส่น้อยดีครับตัวนี้ ใส่มากตาย ไม่เถานะตายเลย มะเขือยังตายอ่ะ เนี่ยตัวนี้ครับตัวนี้คือ เป็นนวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวนี้พวกท่านจะรู้จักว่าไคโตซานนาโน รู้จักของพวกนั้นแต่ว่ายี่ห้ออะไรผมไม่บอก เขาจัดชั้นไว้ว่าไคโตซานนาโนฟลาโวนอยด์ ของเราอยู่ชั้นฟลาโวนอยด์ คนผลิตคนนี้เป็นคนแรกในเอเชียที่ผลิตสารตัวนี้ได้ อยู่ที่บริษัทนี่แหละ คือผลิตให้ตัวนี้ ถามว่าตัวนี้เป็นอันตรายต่อคนไหมไม่ กินได้ไหมกินได้ แต่ใส่มากไม่ดี เปลือง
อืม
เปลืองเงินนะ <laughs> นี่แหละครับแล้วก็จะช่วยโครงสร้างของพืชขยายโครงสร้างของพืชเนี่ยอ้าวว่าทำไม เมื่อกี้พ่อก็ถามว่าทำไมต้องฉีด บอกเลยความลับฉีดพืชเนี่ยครับพืชของเราตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้มันยังเปิดปากใบอยู่
ใช่
เปิดปากใบอยู่พืชจะกินอาหารตอนเช้าทางใบ พอเราอะไรไปยัดให้มันเนี่ยกูกินอย่างเดียว
ใช่
กินเร็วด้วย ปั๊บ แล้วมันจะกินทางใบกินทางใบปุ๊บพอแดดออกมามันก็จะปิดใบกินราก
ปิดไป ใช่
ปิดทางใบกินรากคราวนี้เราก็เลยยัดให้มันเลย เนี่ยครับทำไมพ่อถามว่าจะฉีดถึงไหมถึงไม่ถึงถึงขอให้ถึงแค่ใบเดียวพอ
อืม
ครับขอให้ถึงแค่ใบเดียวตัวเนี้ย เราแค่ต้องการแค่ฝุ่นละอองแค่ใบเดียวมันจะหนึ่งละมันจะเข้าไปขยายทุกส่วนของพืชเลย ทำหน้าปฏิกิริยาขยายทุกส่วนของพืชไม่ว่าจะเป็นเซลล์อะไรต่างๆในลำต้นของพืชเนี่ยมันจะไปเข้าไปขยายเลยแม้กระทั่งท่อน้ำยาง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ท่อน้ำยางของเราข้างหลังต้นเนี้ยมันมีเชื้อรา ราดำปืดเลยเนี่ยตัวเนี้ยข้างหลังเนี่ย ตัวนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ไปผมก็จะให้ทีมงานเนี่ยกรีดล่างกับกรีดบนไว้เพื่อ ไล่เชื้อราจากข้างบนลงมาแล้วไล่เชื้อราจากข้างล่างลงขึ้นไป ออกไม่ออกช่างมัน เนี่ยนี่คือการทำการคือเรากรีดข้างล่างไว้ก่อนแผลหนึ่งแล้วกรีดข้างบนอีกแผลหนึ่งเพื่อให้มันไล่ เชื้อราออกมาจากข้างบนจากข้างล่างนี่คือหลักการวิธีทำกับยางพาราเนาะครับเนาะ ที่มาทางนี้
หมายถึงโคนต้นเหรอ
โอเคทีมงานจัดการดู
มา
ตอนนี้เรา ครับขณะนี้ ทีมงานกำลังจะเปิดปากแผลไว้เนาะครับเนาะ
เปิดไว้ไม่ใช่ลาออก
อ๋อนี่เปิด
เปิดเชื้อราออก
ลำดับสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องทำนะคะสำหรับการ
ต้องเปิดเวลาต้นจะรับแต่เนื่องนะ
ทดลองนะคะต้นนี้นะคะ ข้างล่างเราก็จะเปิดปากไล่เชื้อรานะคะ ของยางต้นนี้นะคะให้ออกไปนะคะ
หมายถึงว่าเปิดที่โคนต้นหรือว่าไง
โคนต้นเลยค่ะ
เปิดที่โคนต้นด้วยครับ
ประมาณนี้
นะคะ
คืบหนึ่ง
ประมาณคืบหนึ่งชี้ไว้เลย
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดข้างบนอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่จะไล่เชื้อราข้างบนนะคะ ให้มันไหลออกมาเหมือนกันนะคะ ข้างล่างก็จะให้ไหลขึ้นนะคะ
ต้องเอาคนละฝั่งกันเหรอว่าไง
ฝั่งไหนก็ได้ค่ะ
คนละฝั่ง
ไม่เป็นไรนะคะ จะเอาหน้าตรงที่พี่เป็นคนกรีดก็ได้นะคะ
ถ้าเรากรีด ข้างล่างฝั่งนี้ ครับ เจ็บหนา
ที่สูงเยอะวิจะหวังเข้ากันนะ
ถ้ามาสูง
แต่บัจจัยเขาอยากให้เงินน้ำยางไหลไหลสมัยเหมือนเราต้องเบิ้ลก่อน5 วันติดกัน
นี่นะคะ ที่เราจะเปิดข้างบนเราก็รู้นะคะยางมันตายนึ่งมันออกประมาณนี้นะคะ
เป็นเดือนเนี่ยนะครับ5 วัน
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกนะคะ การทดลองนี้จะไม่จบสิ้นนะคะ จะมาทำการติดตามผลอยู่นะคะ
7 วัน
อีก7 วันนะคะ เราจะมาตามผลนะคะ ต้นนี้นะคะว่าเขาจะมีน้ำยางเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะ
บุได้ใส่รองเท้าบูทมากกลัวลื่น
ไม่เป็นไร
นะคะ
นี่คือมันเริ่มไหลออกมาเรื่อยๆขณะนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกาพอดีนะครับ ผ่านไปประมาณสัก 20 นาทีนี่ละ
เราทำมานี้ประมาณ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
11
วันที่11ใช่ไหมอีก7 วันเราจะมาตามผลนี้นะคะ
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเสร็จก่อน
ลุ้นวันที่อีก7 วันจะเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่แหละครับคือคุณพ่อไม่ต้องไปเสียดายน้ำยางเลยนะครับปล่อย
แต่ว่า
ตั้งแต่นี้หาครับให้มันไหลทิ้งอยู่เงี้ย
ทีมงานอาจจะไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวยายเตยกับคุณอดุลมูลมณีจะเข้ามาดูต้นนี้อีก7 วันนะคะ ดูนะคะ การไหลนะคะ
แต่มาจีออกนะมาออกหนาจานบ้างเนี่ยต้น
ตัดแต่งกิ่งมันนะฮะอย่างนั้นน่ะกิ่งนั่นน่ะแต่งคือมันเป็นสาวก่อนก้อยเอามาต่อ
ไม่ออกเลยครับ
ถ้าเอาต้นใหญ่กันเนี่ย
ผมไปทดลองที่3 ต้นอยู่
ทางปูม้า
ครับคุณพ่อบอกชื่อหน่อยครับ
ผมอยู่วังเบิร์นะครับอยู่บ้านวังเบิร์
ตำแหน่งเป็น
การเครือข่ายของจังหวัดแพร่อุดิ
ครับผมเครือข่ายของยางพารานี่เนาะ
ครับครับ
ครับวันนี้เรามาทดลองให้ดู ต้นยางต้นนี้แต่ก่อนนี้คือไม่ออกเลย
ครับออกนิดๆแบบออกหายออกหายนะ
ออกหายออกครึ่งนิดนึง
ออกหัวท้ายบางครั้งออกกลางอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะมันเปิดหลายที่แล้วเนี่ยแต่ละด้าน
เปิดจนเละอย่างนั้นเปิดจนเละอย่างนั้นเดี๋ยว
ครับ
เพราะว่า
ก็วันนั้นพอดีสวนอดุลอ่ะพอดีอดุลก็ว่าลองไปดูลุงไอ้ผมก็พาแฟนไปดูไง
ย้อนไปดูถึงสวน
ก็ไม่รู้ว่า แต่พื้นที่แต่ละแปลงมันเหมือนกันนะ
ครับผม
แต่พอดีไปหาดูมันเป็นพื้นที่ราบพอดีไปเจอนี่ดุลก็ไล่ฟังว่าผม3 ต้นก็ใส่ที่ต้นกลางไงไอ้ผลลัพธ์ออกมาคือต้นที่อยู่ข้างล่างมันรองรับ
ใช่
ใช่ไหม
อ๋อไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว
โอ้โหเยี่ยม
อยากไปดูไง
ถ้าลองไปมาแล้วต้นนั้น
ครับไปดูแล้วเพราะผมไม่ออกไงผมอยากไปรู้ว่ามันเหมือนกันไหมแค่นั้นแหละพอดีไปหาดูแล้ว
ไปแกก็กรีดให้ดูเลย
วันนั้นไม่ได้กรีดแต่แฟนเขากรีดไว้เมื่อวานตอนเย็นแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังไม่ใส่มันเยอะมากลง
<laughs>
กรีดผิดพลาด
ไม่ตรงเลย
น้ำยางผิดพลาด
เนี่ยยังโอเคอย่างน้ำยางเริ่มไหลอย่างเงี้ยคุณพ่อเรามีความหวังไหม
โอ้ความหวังมันอยู่นี่แหละตู้ ATM
เราตู้ ATM ใช่
สิ
แต่ที่มาทำมาเนี่ยนะลุงเสิร์ชหวังประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หวังจะออก
หวังเยอะเลย
เอา
ถ้าออกก็คือโอเคละ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวมันอยู่สมาชิกทั้งหมดเลย
ใช่
เพราะอยู่นี่มันก็เป็นของอุดิตด้วย
อ๋อ
มันเป็นของเครือข่ายอ่ะ
ครับ
เพราะคลิปตัวนี้จะมาต้องลงของกลุ่มหมดถ้าผมได้ผลนะ
ครับ
อ่า
อย่างผมย่างของผมมันนั่นเนาะที่เป็นย่างของผมเนี่ยเดือนเมษาวันที่5 เมษา
อ่า
ความหวังของผมมีอยู่50%
อ่า
จะออกก็บอก
อีก7 วันจะเข้ามากรีดกับมากรีดดูกับพี่ดุลนะ
แต่ดูต้องมาติดตามผลให้
ใช่ค่ะต้องมากับพี่ดุลเพราะว่าทีมงานไม่อยู่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะเขาไปต่างจังหวัดเขาไปวันยากกันเดี๋ยว
ใช่
เมียมาถ่าย
หลังจากนี้จะเดินทางไปต่างจังหวัดสระแก้วเลาะลงไปทางโน้นค่ะ
ครับขึ้นอีสานในเดือนหนึ่งเดือนครับที่ผมจะ
แล้วก็ย้อนกลับคืนมานี่อีก
ครับ
ประมาณเดือนหนึ่งเขาจะกลับมาอยู่
อ่า
นั่นแหละประมาณอีกหลังจากนี้ประมาณสัก5 วันถ้าคุณพ่อว่างๆก็มารดน้ำแบบนี้เลยนะครับรดทิ้งไว้รดทิ้งไว้ถ้าวันไหนฝนตกเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่ต้องไปทำอะไรมัน
สวนเนี่ยอยู่ที่สวน
แต่ก่อนมันจะมีเสียโอ๊ตกับ
นะคะสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะเคสนี้พี่น้องเดี๋ยวยายเตยจะมาติดตามอีก 7 วันจะมากับพี่อดุลมูลมณีนะคะหลังจากที่เราทำการนะคะทดลองเสร็จเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะคะยายเตยก็จะขอตัวนะคะ จบคลิปสำหรับเคสนี้นะคะ เดี๋ยวอีก 7 วันเราจะมาตามผลอีกนะคะรอชมอีกคลิปต่อไปนะคะว่ายางต้นนั้นที่เราทำนะคะ มันจะออกไหมนะคะไว้พบกันใหม่เด้อพี่น้องนะคะ บ๊ายบาย